สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูผลงานในการฟักไข่ของเรา 11 วันครับ ว่ามันจะเป็น ลักษณะไหน โดยที่เรากลับเช้ากลับเย็น เดี๋ยวเราดูในตู้ฟักไข่กันก่อนครับ มันจะมีไข่หลายชุด เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อุณหภูมินิ่งคงที่ นี่ เขียนวันที่ไว้ด้วยครับ ลักษณะไข่ อันนั้นไข่นกคุ่มครับสั่งมา นกคุ่ม ดูที่ว่ามันจะ เพาะได้หรือเปล่า ฟักได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ลักษณะไข่ 11 วันมันจะเป็นยังไง อุณหภูมินิ่งดี เนี่ยครับเพื่อนๆ เริ่มเป็นเส้น เลือดครับ เริ่มเป็นตัวละเนี่ย ดู กันใกล้ๆ หมุนดู ซ้ายขวาด้านบน กลับหัวด้วย ส่องดูใต้ไฟฉาย เริ่มเป็นตัวแล้วครับเนี่ย หัวดำๆใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ ถ้าไข่ชุดไหน ถ้าได้ 18 วันแล้ว เพื่อนๆ หยุดกลับไข่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเทาะเปลือกออกมา พอครบ 18 วันของการฟักไข่ที่เรากลับไข่หยุดทันที เพราะว่าครบ 18 วัน ห้ามกลับไข่ เดี๋ยวไก่จะออกมาไม่สมบูรณ์ครับ มันจะเปี้ย อาจจะขาเป๋พิการ เนี่ยครับ เครื่องทำงานอยู่ตามปกติ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายตอน ไก่ฟักออกจากไข่ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครับ ขอบคุณครับที่กดติดตาม